โอเคครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ 304 นะ ถ้าเกิดประมวลผลช้าหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อีก 5 นาที 6 โมงเช้านะครับ ก็เป็นวันที่กระบองเหล็กนะ กระบองเหล็กร่าง 2 เข้าก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับที่ผมที่จะต้องจัดตอนนี้มีตั๋วดำ <coughs> อยู่ทั้งสิ้น 200 ใบ แต่คิดว่ายังไงก็ไม่น่าพอนะครับ ถ้าเกิดจะทำพาสซีฟ2แต่เดี๋ยวลองเปิดดูสัก 180 เอาการันตีก่อนดูว่ามันจะแบบ ดวงจะกุดหรือเปล่านะ จะดวงดีจะดวงเกลืออะไรหรือเปล่านะ ก็ โอเค ก็เปิดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน รางวัลก็คือมีหินฮีโร่ รอบนี้เป็นฮีโร่ ผมไม่ได้มีหิน มันไม่มีหินดองไว้เลยอะนะครับ แล้วก็เมทัลแบทบุกตื่น แล้วก็เป็นเมทัลแบทที่แบบเป็นตัวธรรมดา โอ้โห เอาเป็นตัวแบบธรรมดาไปเลยนะ แต่ก่อนนี่หายากยากนะครับตัวนี้ โอเค เริ่มเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเป็น โอเค เป็นเซิร์ฟ2 เซิร์ฟนำโชคของผม นำโชคก็คือก็ไม่ค่อยนำโชคเท่าไหร่ สาย2 เดี๋ยวมีคนมาเถียงอีกนะครับ ว่าไม่ใช่เซิร์ฟนะ สาย2นะครับ ไป 10 ใบแรกนะ เอาแบบไวหรือเอาแบบช้า เอาแบบช้าก่อน 1 รอบ แล้วก็กดข้าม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 ไปเลยนะ นี่ข้ามได้แล้วมั้งเนี่ย สีม่วงแล้วเนี่ย มา มันช้าจริงนะครับ ปืนใหญ่มอดไหมนะครับ เราไม่ต้องไปลุ้นเยอะ เพราะว่ายังไงก็ไปถึง 180 อยู่แล้วแหละ โอเค ได้ 4 เศษ ไปต่อครับ เอาแบบไวแล้วกัน เอาแบบกดข้ามเลยแล้วกันนะ มาก็มา อันนี้คือใบที่ 20 โอเค ยังเงียบอยู่ได้ 5 เศษนะฮะ ยังเงียบอยู่ คือขอได้หินกับได้หินเลยได้ป่ะ หินฮีโร่ หิน ปลุกตื่นอะไรก็มา อย่าได้ตัวธรรมดามีแล้วนะ อย่าได้เยอะ โอเค 30 ละ อ้าว ค้างเหรอ ค้างเหรอ อ๋อ โอเค กดข้ามไปเลยครับ ทุกอย่างมันจะต้องเกิดด้วยความรวดเร็ว มา ต่อครับ กดข้ามกี่ใบแล้วเนี่ย 50 มันการันตี 80 ออกชิ้นหนึ่งใช่ไหม ก็จะมา 70 80 เลยเหรอ ก็จะต้องแบบมา แบบใบท้ายๆค่อยมาเลยเหรอ การันตีน่ะ มาได้แล้ว โอ้ย ตัวธรรมดา ฉันไม่ได้ต้องการเธอ ฉันต้องการ SSR เธอฉันมีแล้ว อ่ะเงียบอยู่ โอเค ไปต่อครับ มีหวังเกลือนะเนี่ย รอบเนี้ย ดูทรงแล้วนะ ดูทรงแล้วนะ เอ้ย ได้ อ๋อ ได้หิน ซึ่งจะทำ ถ้าเกิดจะทำ passive 2นี่คือต้องใช้เยอะมาก อันนี้ถือว่าการันตีอะยัง มันจะเริ่มนับใหม่อะยัง ไปต่อครับ นะ ออกแบบรัวๆเลยได้ปะ ไม่ออก ไปต่อฮะ นะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ 90 ใบละ ผ่านไปครึ่งทางละ อันนี้รอบที่100อ่ะ เงียบเงียบ <laughs> อ่ะ มา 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 มาสิเหอะ อย่าให้ต้องรอนาน เราต้องการไอหินปลุกตื่นนั่นก่อนใช่ไหม เรื่องของเรื่อง ขอใน180ใบ ใน200ใบเนี่ย ขอหินปลุกตื่นก่อน สัก1อัน ถ้าไม่ได้นี้ก็คือ มีอนาคต มีแววเกลือแบบสุดๆนะฮะ มาเหอะ อะไร โอเค ออกใน เท่าไหร่ 200 ลบ 70 เหลือ ออกใน 130 ใบ โอเค แต่ว่าถ้า เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ผมไปกดออก เดี๋ยวดูดิ ถ้า อ๋อ อันนี้ยังเหลืออีกเยอะเลย ถ้าเราจะเอา part 2เนี่ย เราต้องใช้หินอันนี้ทั้งหมด 3 อัน ซึ่งได้อันนี้1 แล้วก็การันตีอีก1 แล้วก็มันจะได้ไหม มันจะออกแบบใน 70 ใบอย่างนี้ป่ะ ไปเลยครับ อีก 10 ใบถัดไป แต่หินฮีโร่มีไม่เยอะอะ อะไรอะเนี่ย เป็นแบบนี้นี่เอง จักรพรรดิเด็ก มาอะไรตอนนี้ ไม่ใช่คิวของนายนะ ต่อครับ มา คือ2อะไร หินอะมาเหอะ มาเยอะๆเหอะ ใช้เยอะ คือ3ตัว 3ตัวที่ผ่านมา SSR ผมทำ part 2ทั้ง3ตัวใช่ปะ ตัวแรกเนี่ย จักรพรรดิเด็กเนี่ย จำได้ว่าโดนไป 390 ใบฮะ part 2อะ แล้วก็ตัวต่อมาโบลอสโดนไป 50 แล้วก็ตัวที่ผ่านมาตัวอะไรนะด้วงโดนไป320ใบ คือ300อัพ ทุกตัว เพราะทำไมคนอื่นเขาแบบได้240บางคนกิวผมมีคนแบบได้ภายในร้อย เท่าไหร่อ่ะ140ใบด้วยมั้งได้ไอตัว ไอเนี้ย หินปลุกตื่น2อันแหละแล้วก็มีดอง เขาเรียกว่าอะไรนะดองเศษตอนเปิดด้วงอ่ะ ดอง หินปีศาจไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ภายในแบบ100-200ใบได้กันแล้ว part 12สงสัยมันรู้ไงสงสัยเกมรู้ไงว่าแบบไอดีผมเติมก็เลยแบบนะ20ใบไปให้ครบไป20ใบ เพราะเดี๋ยวเอาออกไปการันตีก่อนเอาออกไปเอาการันตีแล้วก็อัพกันสักหน่อยก่อน นะครับ ไปเอาให้หมด ออกหน่อยเหอะ สุดท้ายเนี่ยออกหน่อยเหอะ โอ้ ดูท่าจะไม่ออก เงียบเชีย โอเค เดี๋ยวเรามารับการันตีกันก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะได้หินครบแล้ว สามารถอัพได้ โอเค แล้วก็ มาครับ เปิดใช้ไป 10,000 เปิดใช้ไปอีก เปิดใช้ไปอีก ตอนนี้เท่ากับว่าเมื่อกี้เราเหลือหินอยู่1อัน ถ้าเกิดสมมุติเราจะทำ part 2เราต้อง โอ้ ใช้อีกเยอะนะฮะ ใช้อีกเยอะ ไปครับ ปลุกตื่นไป ครับ เป็นฉากที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะ ได้เห็นเดือนละครั้งนะ แต่ตัวนี้จะเอาแบบจะเอาเก่งจริงก็ต้อง part 2อาวุธ3ดาว คือถ้าเกิดจะไม่ part 2เนี่ย บางทีก็ไม่ต้องเอาเลย อาจจะแบบไปรอเอาตัวอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่า part 12อาวุธ3ดาวคือเก่งไปเลย แต่ว่าถ้าเกิด part 10ไม่2อาวุธไม่3ดาวคือกากไปเลย ใช่ไหมครับตัวนี้ ไหน อ๋ออยู่นี่ ได้กี่ดาวเนี่ย มา ปลุกตื่นหน่อย ประวัติรับเศษหน่อย อันนี้ก็ต้องเปิดอยู่ดีแหละ โอเค รับเศษอีก บท4ดาว 4ดาวได้อยู่ ตัวนี้ก็ไม่ได้ต้องรีบ5ดาว 5ดาวม่วงเท่าไหร่นะครับ โอเค เอาไปยัดไอ้นี่หน่อย เอาไปยัด อะไรนะ ไม่ใช่ เอาไปยัดฝึกฝนหน่อยครับ นี่แหละ เดี๋ยวผมปั้นมาแทนรีมาแทนแฟตดีกว่า นะ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก ไม่ได้ช่วยเลยแหละ แต่แค่เอาเท่ลองเป็นตัวที่ใช้อยู่นะครับ ถึงไหนแล้วเอ่ย ตึ๊ดๆๆอยู่นี่ ตรงนี้ มีอะไร อันนี้คือ part อ๋อ part 1แล้วก็อันนี้ต้องใช้ทั้งหมดหินอีก2อัน แล้วก็ ไอตัวนั้นอีกอันหนึ่ง ไอตัวหินตื่นนะครับ ชุดที่เตรียมไว้จะให้ใส่ ก็จะเป็นผมจะรีเกลวินนะ รีเกลวินออก แล้วก็เอาชุดเกลวินมาให้ใส่ ณ ตอนนี้ก็จะเป็นชุดนี้อยู่นะครับ ก็คือเป็นพอดีมันได้ครบเซตแหละ นักบวชที่แบบนักบวชแบบสายโจมตีอ่ะ ใส่ครบเซตมันก็ได้แบบ เพิ่มความเร็วไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จริงๆมันก็น่าจะอยู่กับ แถวเดียวกับโซนิกอยู่แล้วแหละ อ่ะ โจมตี 500,000 นะ การ์ด buff ที่เตรียมไว้ให้เหรอ ผมก็จะใส่ อันนี้ต้องถอดมาจากทัตสึมากิก่อน เป็นโจมตีต่อสู้3แถวแล้วก็โจมตีนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ใช้ โอเค แล้วก็เป็นอันนี้ถอดมาจากโซนิกนะครับ เป็นอัตราคี3โจมตี2ถอดมาอันนี้ ส่วนโซนิกจะให้ใส่อันนี้เป็นอัตราคี1โจมตี3นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตีดาวอีก แล้วก็ อันสุดท้ายนี่เป็นแผ่น S เนาะ แผ่น S ที่เตรียมไว้เหรอ อยู่กับใครเอ่ย แผ่นนี้เหรอ ใช่แผ่นนี้ป่าวะ ที่ผม เตรียมไว้ หรือว่า ให้ใส่แผ่น จักรพรรดิเด็ก อันนี้น่าจะ รุนแรงนะ แสดงว่าอาจจะต้องทำแผ่นใหม่ อันนี้ใส่โจมตีธรรมดาไปก่อน หรือว่าผมเอา แต่ต้องเอาแรงไปเลย เอาแรงไปเลย ผมว่าเอาแผ่นจักรพรรดิเด็กเนี่ยมาใส่ แล้วทำแผ่นใหม่ให้จักรพรรดิเด็กดีกว่านะครับ เพราะอันนี้มันก็ เป็นสายเป็นอสูรใช้ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาทำแผ่นใหม่ให้จักรพรรดิเด็ก แต่ผมมีไอ้นี่อยู่อีกอันนึงอะเรื่องของเรื่องอะ อ่ะผมมีอันนี้อยู่อันหนึ่งนะครับ จะเปิดใช้ตอนนี้เลยดีไหม ก็คือเป็นเปิดเลือกรับแผ่น S Class S นะครับ แต่เพิ่มโบนัสโจมตี Critical 1 อัน status หลักเป็นเพิ่มโจมตีก็คือเป็น buff เนี่ยแหละ ไหนอ่ะ เป็น buff อันเนี้ยแหละ เพิ่มเนี่ย เพิ่มกระหน่ำ 60%เสริมให้เป้าหมายหลักเนี่ย แต่ว่ามันมีแล้วไง S อันหนึ่งก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำใส่ให้เด็กไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็น เพิ่มเลือดตอนโล่คุ้มกันอยู่นะ แต่ว่าก็มีอัตรา damage 2แถวแล้วก็ทำต่อได้ง่ายอยู่นะครับ โอเค แต่ก็ต้องดูต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอ ถ้าเดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเกิดผมเปิด part 2หรือว่ามีคลิปรีวิวก็จะมาต่อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ โอเคครับทุกคนมาต่อนะครับ ก็หลังจาก ล่าสุดเนี่ยผมก็หายไปนะ แล้วอันนี้เป็นการตัดคลิปนะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือ หลังจากคลิปนั้นแล้วผมก็ไปเปิดต่อนะครับ ก็คือหัวร้อนสุดๆนะ เพราะตอนนี้ผมเปิดไป ทั้งหมดเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย ตอนนี้เป็น 344 ใบนะครับ 344 ใบแล้ว แล้วผมอะเหมาทุกแพ็คตอนเนี้ย ดูดิ Step Up มาแพ็คอันนี้ก็เหมาแพ็คอันนี้เหมาหมดนะฮะ ไอ้แบงค์อะไรไม่เหลือเปิด เพราะว่าแพ็ค Step Up เนี่ย 2,001 อ่ะโคตรโหดร้ายอันหนึงได้ผมได้ 22 ใบ 2,001 อ่ะนะ แล้วก็อีกอันหนึงอ่ะ ได้ 15 เศษ คือแบบโอ้โหโคตรโหดร้ายกับผมมากกว่านี้นะครับ แต่ก็โดนไปทั้งหมด 343 ใบ เอ้ย 44 ใบ เพราะว่า สุดท้ายเนี่ย ผมก็ ไอตัวเนี้ยผมก็ซื้อหมด แล้วก็คือใช้เพชรทุกหยดในการซื้อเห็นไหมเหลือแค่ 8 เพชร 13 แบงค์ แล้วก็เปิดทีละใบ แล้วทีนี้เมื่อกี้เปิดไป แล้วเกมมันก็ค้าง ผมก็เลยออกนะครับ แล้วก็เข้ามาดูปรากฏว่าเออได้ละ อันสุดท้ายที่หายากสุดเนี่ย ก็คือไอหิน เนี่ยแหละนะ ก็คือได้ละ ก็คือโอเคได้ละ part 2นะครับ ก็ เอาเป็นความเร็วแล้วกันเนาะ ความเร็วเพิ่มมา 11,000นะครับ แล้วก็อันนี้ จัดไปเลยครับ passive 2อ่ะให้ดูก่อน passive แรกนะครับ passive แรกคือเขาบอกว่าเกิดใหม่ใช่ไหม ตายมาฟื้นฟูเลือด 40% ก็คือเกิดใหม่ 3 รอบ แล้วก็ไล่ตีศัตรูตีตัวหนึ่ง แต่พอเป็น passive 2ก็คือ ฟื้นใหม่ด้วยเลือด 70% แล้วก็เกิดได้มากสุด 4 ครั้ง แล้วก็เกิดใหม่ก็คือไล่ตี 3 ตัวไปเลยครับ ป้าบเขาให้ part 2โอเคจาก part 1เป็น part 2ก็ไม่ได้พลังเพิ่มอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็น part 12เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปตีละกัน เพชรก็ไม่เหลือละ ตีในไหนดี ข้ามเซิร์ฟก็อยู่รอบชิงอยู่ ยังตีใครไม่ได้ ตีในลานตีในนี้ละกัน ตีแบบง่ายๆละกัน นี่ตีในรายชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะหา ดูซิ วันนี้เป็นใครดี อ่ะ นี่ผมจัดทีมแบบอย่างนี้อย่างนะ ตอนนี้ คือเอาใส่ปูบอมนะครับ แล้วก็ มีตัวประกอบอื่นๆ อันนี้เอามายืนขวาง แล้วก็ดูซิว่าเมทัลแบทของเราเนี่ยจะสามารถแบบแบกได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมตอนที่ไปเปิดตั๋วผมก็ไปปั้นมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คืออันนี้ถึงเลเวล 115 แล้ว อันนี้ก็ใส่ชุดที่เอามาจากเกลวินนะครับ อันนี้ก็เป็นต่อสู้ 3 แถวเนาะ อันนี้สคิ3โจม3เอ้ยโจม2นะครับ แล้วก็อันนี้พลังโจมตีอัตรา damage ก็คือเน้นโจมตีเป็นหลักเลย แล้วก็ ตอนนี้ เหลืออีก4ช่องนะครับ จะขึ้น 5 ดาว ซึ่งจริงๆเศษมันก็มีอยู่หรอก มันก็พร้อมขึ้นนะครับ ก็ดูก่อนว่ามันจำเป็นต้องรีบขนาดนั้นไหมนะครับ อันนี้ก็ไปได้มา 2 ดาวม่วงแล้วนะครับ เมื่อกี้ อันนี้ก็ฟาร์ม ใช้กระป๋องม่วงใช่ไหม แล้วก็เปิดแล้วทั้งหมด 6 ช่องนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่9ล้าน2โจมตีอยู่ที่ล้าน1นะครับ เลือดอยู่4ล้าน6 critical 92% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตีใครดีเอ่ย คนนี้ก็คือ 34 ล้านทีมเต็มมีด้วง โอ้ กระบองเหล็กก็สุ่มแล้วด้วยนะครับ อ่ะ ลองแล้วกัน กระบองเหล็กเขา part อะไรเนี่ย ขอแอบดูแอบส่องหน่อยนะ เพราะคนนี้เขาค่อนข้างจัดเต็มนะครับ part 1อยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกับคนนี้นะ เริ่มเลย ผมยังอ่านชื่อเขาไม่ออกเลยเนี่ย อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เป็นอยู่กิวผมนี่แหละ แต่เป็นชาวต่างชาตินะฮะ มาครับ อ่ะ เริ่มด้วยโซนิคเขาตีมาที่ปูบอมผมก่อน โอ้ยกระบองเหล็กเขาจะได้เปิดก่อนนะครับ ผมเลือกคนถูกปะเนี่ย มีทั้งโบลอสทั้งด้วง โบลอส part 2เด็ก part 2ด้วยนะ มีกระบอกโห จัดเต็มมากทีมนะครับ โดนตีก่อนรัวๆ มา กว่าโอ้โหกว่ากระบองเหล็กจะได้ออก skill นี้ของผมโดนหมดตี้ก่อนแล้วมั้งเนี่ย โดนตีรัวๆนะครับ โอเค ผมก็ยังไม่ได้ลอง test เหมือนกันนะ มา test ครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งขึ้น part 2ให้เห็นเมื่อกี้เนาะจะไปลอง test ตอนไหนอ่ะ5 ล้านครับ10 ล้านโอเคโดนต่อยมาต่อยมา ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ผมว่านานแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรดูไปครับ อ๋อมันไม่เข้าเพราะมันมีกิกกี้โบลอสอยู่ไงผมก็ว่าอยู่ ถ้าเกิด อ่ะ ผมว่าหลาย turn แน่นอนแล้วผมก็เอาซอมบี้แมนกับนกไฟมา ขวางซะเต็มที่ด้วยนะครับ ก่อนขั้นแรกก็คือต้องเอาไอ้ตัว กิกกี้โบลอสเขาให้ลงให้ได้ก่อนนะแต่ว่าข้อดีของกระบองเหล็กตอนนี้มันยังไม่5ดาวนี่ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งไปเห็นว่า มันมีป้องกัน damage bonus หลังจาก turn ที่1นั่นหมายความว่า ถ้าเกิด5ดาวใช่ไหม5ดาวเหลืองมันจะมีป้องกัน damage bonus แต่ ก็คือไม่โดน ไม่ทันดูว่าสีดาวเหลืองมันได้หรือเปล่านะยังไม่ได้อ่าน passive เลยแต่ว่าก็คือไม่โดนสะท้อนของด้วงนั่นแหละ สังเกตนะเนี่ยเดี๋ยวลองเริ่มสังเกตได้เลยว่า เวลาด้วงสะท้อนอ่ะจะไม่โดนกระบองเหล็กตัวเดียวนะครับเพราะมันมี passive ป้องกันแล้วก็มี passive ป้องกัน stun แต่ผมไปลองตอนที่ยัง ลองเล่นเมื่อกี้ก็ยังโดน stun อยู่นะเพื่อนๆน่ะ อ่ะ แตกยัง แตกไปตัวหนึ่งแล้วกิกกี้โดนสวนกลับมา3,200,000ยังยืนได้อยู่นะครับ โอเค มาทีมผมก็ค่อนข้างล่อแร่นะ และทีมเขาก็มีกระบองเหล็กด้วยเหอะเรื่องของเรื่องนะ มาครับ turn ที่3 turn ที่3กิกกี้เขายังไม่แตกเลย กระบองเหล็กมาครับ แต่กระบองเหล็กเรายังอยู่รอดนะยังไม่ตายผมว่าถ้าเกิดตอนสุดท้ายตัวทุกตัวตายหมดเหลือกระบองเหล็กนี้คงจะแบกน่าดูอะ มาครับนกไฟ ผมอยากได้อาวุธ5ดาวของนกไฟอ่ะเมื่อไหร่มันจะมีมาขายในสักช่องทางหนึ่ง นกไฟเนี่ยผมยังใช้อยู่ในไอ้นี่อยู่เลยนะ ใน อะไรนะดวลเรียลไทม์อยู่เลยนะ อ้าวโล่แตกแล้วครับ ไงครับตอนนี้ มา เข้าปะเนี่ย อ่ะ ulti ไปเอาเมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้ไงมันฟื้นมาแล้วมันตี3ตัว แล้วก็ตายไปอีก มาครับ มา ไม่รู้จะพากอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้8โมงเช้าแล้วก็ยังไม่ได้นอนก็ยังแบบ งงๆอยู่สมองเออๆอยู่นะฮะ นกไฟฟื้นขึ้นมา ulti ครับ นกไฟ 5 ดาวความเร็วคูณ 2 เร็วกว่าโซนิกอีกฮะ โซนิกโล่แตกแล้ว turn ที่ 4 แล้วไม่มีการสร้างโล่แล้ว เขาฟื้นมา แต่เขาฟื้นมาตีแค่ตัวเดียว แล้วก็ ulti ไป 1 แล้วก็ไล่ตีไปอีก 2 ตัวมันเลย 2 ตัว มา จะได้เห็นศักยผมว่าผมเริ่มจะได้เห็นศักยภาพ ของอะไรนะ นี่ เมทัลแบทละลุกขึ้นมาครับ ไล่ตีไป นั่นแหละ อ่ะ ulti ไปครับ ไล่ตีไป แล้วก็หลับอีก ไล่ตีอีก อุ้ย อุ้ย น่ากลัวมาก อุ้ย นานเกิน turn 4นะครับ แต่เมทัลแบทเขาลุกก่อนฮะ ยังไม่นอน นอน เนี่ย นอนละ ลุกขึ้นมาครับ ไล่ตี โอ้โห ไล่ตีได้แบบว่า แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าทีมเขาจัดเต็มเกินไป ถ้าเกิดทีมเราจัดเต็มก็ ผมรู้สึกว่ามันต้องมีตัวประกอบตัวเสริม แล้วแบบเมทัลแบทเหลือตัวสุดท้าย แล้วก็มาเฉิดฉายตอนสุดท้ายอะไรเงี้ย หรือว่ามันอาจจะเป็นพึ่งปั้นวันแรกอาจจะยังไม่สุดมากนะครับ โอเค ก็ part 2แล้วนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เดี๋ยวก็ มารีวิวกันอีกทีในไอ้นี่แล้วกันครับ เย็นนี้ ข้ามเซิร์ฟมารีวิวการใช้งานกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.